สวัสดีครับ ผมนายนัครินทร์ สุภาสืบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เนื่องจากใกล้วันสุนทรภู่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่เนี่ย ไปรู้จักกับสุนทรภู่กัน ผมเชื่อว่าทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่ ไม่มากก็น้อยก็ต้องเคยได้ยินชื่อสุนทรภู่กันมาบ้าง งั้นผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของสุนทรภู่กันนะครับ ว่าเขาเป็นใคร พระสุนทรโวหาร นามเดิมภู่ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงในด้านเชิงกวี ได้รับการยกย่องว่าเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ 4 ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นรัชกาลได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ก่อนจะกลับเข้าราชการอีกครั้งในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนท่านจะเสียชีวิตครับ สุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญทางด้านกลอน ได้สร้างขนบการประพันธ์กลอน นิทาน และกลอนนิราศขึ้นใหม่จนกลายเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางสืบมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันครับ ผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่ก็มีมากหลายเรื่อง เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ เพลงยาวถวายโอวาท กราบพระชัยสุริยา และพระอภัยมณีเป็นต้นนะครับ แต่ว่าเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ทั้งนิราศภูเขาทอง ไม่ใช่พระอภัยมณี แต่ว่าเป็นนิราศอิเหนาครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ผมได้เคยเรียนช่วงม.4 ก็มีลืมมีอะไรบ้าง ครูก็อย่าโกรธนะครับ ผมก็ไปทวนทวนมา สำหรับประวัตินิราศอิเหนานะครับ สุนทรภู่เป็นผู้แต่งนิราศอิเหนา ตอนท่านบวชในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2378 แต่งขึ้นเพื่อถวายพระองค์เจ้าลัคนานุคุณ เมื่อครั้งที่สุนทรภู่ได้อาศัยพึ่งพาพระบารมีของพระองค์ จุดประสงค์ในการแต่งนะครับ ข้อแรกเลย เพื่อใช้เล่นละครใน ละครในเนี่ยเป็นละครที่เล่นกันในวังนะครับ ใช้ผู้หญิงแสดงล้วนๆเลย ท่าทางในการร่ายรำเนี่ยงดงามอ่อนช้อย เครื่องแต่งกายประดับตกแต่งอย่างสวยงาม คำร้องและทำนองนั้นไพเราะมากๆครับ ข้อ 2 นะครับ เพื่อป้องกันการสูญหายและรักษาไว้เป็นมรดกของชาติสืบต่อไปนานๆ สำหรับคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับ ก็จะมีทั้งคำเลียนเสียงธรรมชาติ การใช้คำพ้องคำซ้ำ การใช้คำโดยคำนึงถึงเสียงสัมผัส การใช้คำให้ถูกต้องตรงตามความหมายนะครับ แล้วก็จะมีการใช้คำที่ให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคลแต่ละคนในเรื่องนะครับ ลักษณะพิเศษของนิราศอิเหนานะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย สุนทรภู่ท่านจะใส่ตัวเองลงไปในนิราศต่างๆเสมอ เพื่อเป็นการบรรยายถึงตัวท่าน ความคิดอารมณ์ต่างๆของท่าน ภายใต้สภาพแวดล้อมต่างๆในขณะนั้น ที่ท่านเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิราศเมืองแกลง นิราศภูเขาทอง นิราศพระบาท แต่ว่าสำหรับนิราศอิเหนานะครับ ท่านไม่ได้ใส่ตัวเองลงไปในบทประพันธ์เลย แต่จะเป็นการบรรยายถึงความรักของอิเหนา ตัวละครเอกของวรรณกรรมชิ้นนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยฟัง หรือว่าอ่านนิราศอิเหนานะครับ วันนี้ผมก็มี เรื่องย่อของนิราศอิเหนามาให้ฟังกันนะครับ ท้าวกะหมังกุหนิงและประไหมสุหรีนะครับ มีโอรสชื่อว่าวิหยาสกรรม ในคราวที่วิหยาสกรรมเนี่ยออกประพาสป่า องค์ปตาลกาหลาเนี่ยได้แปลงร่างเป็นกวางทอง เพื่อล่อวิหยาสกรรมมายังต้นไทรที่พระองค์ทรงซ่อนรูปบุษบาเอาไว้ เมื่อวิหยาสกรรมเนี่ยเห็นรูปวาดของบุษบาครับ ก็โอ้โหหลงรักจนคลั่ง ท้าวกะหมังกูหนิงเนี่ยสืบทราบมาว่าบุษบาเนี่ยเป็นธิดาของท้าวดาหา แต่ว่าตอนนี้นะครับ เป็นคู่หมั้นของจรากา แต่ด้วยความรักและความสงสารลูกจึงส่งทูตไปสู่ขอบุษบาให้วิหยาสกรรมนะครับ แต่เมื่อท้าวดาหาปฏิเสธ ท้าวกะหมังกูหนิงเนี่ยจึงสั่งยกทัพมาเมืองดาหาเพื่อจะชิงตัวบุษบา ท้าวดาหาเนี่ยครับส่งพระราชสารไปขอความช่วยเหลือจากท้าวกุเลปัน ท้าวกาหลัง และท้าวสิงหัสสาลี่ และจรกาให้ยกทัพมาช่วยกันรบป้องกันเมืองดาหา เมื่อท้าวกุเลปันได้รับข่าว จึงให้ทหารเนี่ยนำจดหมายไปให้อิเหนานะครับ ที่อยู่เมืองหมันหยา อิเหนาเนี่ยไม่อยากไปนะครับ แต่ว่ากลัวพ่อโกรธทำไงได้คนก็ต้องไป ในที่สุดนะครับ อิเหนาก็ยกทัพมากับกลัตตปาตีนะครับ เป็นพี่ชายคนละแม่ ทำให้ท้าวดาหาเนี่ยดีใจมาก เพราะเชื่อว่าอิเหนาเนี่ยต้องรบชนะแน่นอน แต่ด้วยความที่อิเหนาเนี่ยเคยทำให้ท้าวดาหาโกรธที่เคยปฏิเสธเรื่องการแต่งงานกับบุษบานะครับ จนทำให้เกิดเรื่องขึ้น อิเหนาจึงตัดสินใจสู้รบให้ชนะก่อน แล้วค่อยเข้าไปเฝ้าท้าวดาหา ในที่สุดนะครับ เมื่อท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยยกทัพมาใกล้ ดาหาทำให้เกิดการต่อสู้กองทัพของอิเหนา ในที่สุดนะครับ สังคามาลตาก็เป็นผู้ฆ่าวิหยาสกรรม ส่วนอิเหนาเนี่ยเป็นผู้ฆ่าท้าวกะหมังกุหนิงตายในสนามรบด้วยกริชเทวา ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ หลังจากนั้นท้าวปาหยันก็กับท้าวประหมันนะครับ ก็ยอมอ่อนน้อมต่ออิเหนา อิเหนาจึงอนุญาตให้ ละตูนำพระศพของทั้งสองกลับไปทำพิธีที่ พระราชประเพณีนะครับ ตามพระราชประเพณี ถ้าลิ้นพันเยอะก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากฟังเรื่องย่อก็น่าจะพอรู้เรื่องขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากรับชมคลิปจบต้องได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ สำหรับใครชอบก็ ดีนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบหรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ